สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำแหวนเข็มหมุดแยมโรนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีผ้าสักหลาดค่ะ ด้ายและเข็ม กาว กรรไกร ยางยืด ดินสอ และไม้บรรทัดค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ก็นำผ้าสักหลาดหลากสีของเรานะคะ มาตัดเป็นเส้นก่อนค่ะ ความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ได้เส้นออกมาในลักษณะแบบนี้ เราเลือกมาสองสีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาวางทับซ้อนกันในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ทากาวก่อนนะคะ เพื่อยึดติดให้สองเส้นเนี่ย มันติดกันค่ะ แล้วเราก็ติดในลักษณะแบบนี้นะคะค่ะ เมื่อติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการม้วนเป็นแยมโล แต่ก่อนอื่นก็ทากาวก่อนนะคะ เพื่อให้ด้านในเนี่ยมันติดกันเวลาเราม้วนค่ะ เราก็เริ่มม้วนตั้งแต่ด้านในตรงนี้มาเลยนะคะ ค่อยๆม้วนนะคะ เพื่อที่จะได้ออกมาเป็นแยมโรที่เป็นทรงกลมค่ะ ในขณะที่เราม้วนนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงที่เราทากาวไว้ตอนแรกนะคะ เกิดมันห่างออกมานะคะ เราก็ขยับนะคะ แล้วก็ดึงให้ตึงค่ะ จากนั้นเราก็ม้วนเป็นลักษณะทรงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะค่ะ เมื่อม้วนแล้วนะคะ ก็ได้ขนาดพอสมควรแล้ว เราก็เทียบกับนิ้วเราว่ามันพอดีกับนิ้วเราไหมนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป จากนั้นเราก็ตัดเรียบร้อย แล้วก็ทากาวติดตรงปลายให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวแยมโรนะคะ ทากาวด้านล่างนะคะ แล้วก็จะติดกับผ้าสักหลาดเพื่อทำเป็นฐานของแยมโรค่ะตอนนี้เราก็ทากาวให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นเราก็วางลงบนผ้าสักหลาดค่ะ แล้วเราก็จะทำการตัดนะคะ โดยรอบของผ้าสักหลาดให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดออกมาเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราเนี่ยก็พักเอาไว้นะคะ พักกาวทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ แล้วนำยางยืดมานะคะ โดยยางยืดตัวนี้เนี่ยเราก็วัดเทียบไซส์กับขนาดนิ้วเราเลยค่ะ แล้วเราก็ตัดออกนะคะ เพื่อที่เราจะทำการเย็บติดกันเป็นแหวนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เย็บติดกันแบบนี้นะคะ ให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำฐานตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวของยางยืดเนี่ย เย็บติดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ ออกมานะคะ เป็นที่สวมนิ้วของเราได้ค่ะ เมื่อเย็บติดเสร็จเรียบร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เอาผ้าสักหลาดอีกชิ้นหนึ่งเป็นสีเดียวกับฐานค่ะ ทากาวแล้วก็แปะเข้าไปนะคะ ดังภาพเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้แหวนหัวเข็มหมุดที่เป็นแยมโรแล้วน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็สวมเข้าไปในนิ้ว แล้วก็เวลาทำงานนะคะ อย่างเช่นเราจะใช้เข็มด้ายหรือว่าเข็มหมุดเนี่ย ในการเย็บปักถักร้อยเราก็สามารถจะเป็นที่เก็บแล้วก็ทำงานอย่างอื่นได้ด้วยเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนท่านใดชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ